สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังชมผ่าน Facebook แล้วก็ช่องทางทาง YouTube นะคะวันนี้เราพบกันวันศุกร์ที่3เมษายน2563ดิฉันเกษรีเรืองการจนาเสษร,รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้เดี๋ยวประเด็นหลักๆในวันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านพลตรเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวศนะคะกันใน สองประเด็นหลักก็คือประเด็นที่ท่านประธานกรรมธิการปปชเนี่ยยังคงเรียกประชุมคณะกรรมการอยู่นะคะแล้วก็ประเด็นที่สองคือเรื่องของการรับมือหรือการบริหารงานของรัฐบาลเป็นอย่างไรบ้างนะคะเราจะไปคุยรายละเอียดเหล่านี้กันคะ่ะสวัสดีคะ่ะท่านขาสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมค่ะเห็นว่าในการประชุมเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนวันพุธที่ผ่านมา ยังคงเป็นคณะกรรมการชุดเดียวที่มีการเรียกประชมุมอยู่เป็นการประชมุมเร่งด่วนหรือว่ายังไงคะทั้งๆท,ที่สถานการณ์ไวรัสโครนา,ากาลังระบาดอยู่ครับขออนุญาตเปิดกระกาศกันน่อยพี่ากจะได้เห็นว่าเออตัวนตนผมนะฮะก็คือในเรื่องสถานการณ์โรคระบาดโควิด <นะ S 2> ค่ะโควิด19่ะซึ่งเผยแพร่กันมาในประเทศของเรานะ ซึ่งทางรัฐบาลก็มีนโยบายต่างๆในหลายเรื่อง<ะ>ในการป้องกันนาระปราบปรามโรคอะไรต่างน,นะฮะส่วนทางสภาท่านประธานชวนนะฮะก็มีนโยบายนะ,ะเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของสภา ความจริงสภาช่วงนี้ปิดไปแล้วคไม่ได้ไประชุมสภาใหญ่แล้วนะครับแต่ในช่วงที่ปิดสภาเนี่ยความจริงคณะกรรมการที่มีสามสิบห้าคณะเนี่ยก็ยังต้องทํางานอยู่ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องทํางานให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแต่เมื่อมีโรคระบาดเกิดขึ้นมาท่านประธานชวนก็มีนโยบายว่าคณะไหนไม่จําเป็นก็ให้อยู่ในดุลพินิจของประธานพลังกันนะครับแต่ก็ขอให้ แลวัดระหว่างเรื่องการติดต่อแพร่ระบาดของโลกนี้ด้วยค่ะ,ะ,ะซึ่งจริงๆแล้วในสภาเนี่ยเขามีการวัดไข้มีแอลกอฮอล์มีหน้ากากมีอะไรพร้อมปะะ่ะคะเขาไม่มีหนากากให้แต่หมายความว่าทุกคนที่จะเข้าสภาเนี่ยเขาก็จะมีวัดอุณหภูมิติดเครื่องหมายนะฮะแต่ว่าในห้องประชุมในการประชุมก็ถ้าไม่มีความจําเป็นเขาก็เลิกกันไปอืคอย่างเช่น คณะกรมรมการที่จะพิจารณาเรื่องรัฐธรรมนูญอย่างเงี้ยมันไม่ไม,ไ,ไม่เกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรงใกล้ชิดใช่ไหมฮะเขาก็เดี๋ยวไว้ประชุมทีหลังก็ได้ใช่ไหมฮะการระการอื่นๆเยอะแยะนะฮะก็ไว้ประชุมทีหลังก็ได้แต่มีคณะกรมรมการของผมเนี่ยปชเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยตรงซึ่งที่ผ่านมาเขา,เเขาร้องเรียน ก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับนะหรือแม้กระทั่งฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะที่กระทาโดยไม่ชอบผิดต่อกฎหมายยังไองอะไรเงี้ยนะคะซึ่งเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องทําการตรวจสอบใช่ไหมฮะแล้วก็ดิดการมาเรื่อยนะแล้วเรื่องตอนนี้ก็ประชุมครั้งหนึ่งก็มีเวลาถึงร้อยร้อยต้นๆแล้วะฉะนั้นเราก็มีความจําเป็นนะ ที่จะต้องแก้ไขที่ผมก็พิจารณาดูโอเคอาจจะรอได้บ้างแต่ว่าตอนนี้มันมีววละที่มีบุคคลหรือกลุ่มบุคคลเนี่ย<ฆ>นะครับลักลอบนำหน้ากากอนามัยอย่างที่ไปขาย,ยต่างประเทศท,ทั้งที่ในประเทศเราขาดแคลนหาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้ประชาชนลำบากใช่ไหมในการที่จะมีต้องมีหน้ากากมาป้องกันใ<ฆ>นขณะที่สังคมกำลังมีปัญหานะก็ยังมี บุคคลหรือกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งโดยเพราะถ้เชื่อมโยงแล้วก็ถึงเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับที่กับโวยโอกาสนี้ยซ้าเติมประชาชนเข้าไปอีกไปทำหากินแล้วแต่ผมประโยชน์ผมเลยรีบบรรจุวาลาเนี้ยนะฮะเข้าในการประชุมนี่พอบรรจุเข้าตอนนั้นแล้วเนี่ยอย่างว่ากรรมิการเราก็ติดนิสยัยคือ พอไม่ใช่วาระของตนก็เดินออกเนอกหอชุมกลับไปก่อนอะไรเงี้ยมติวันนั้นก็เลยแค่ได้รับเรื่องแล้วนั่นเองค่ะนะแทนที่จะมีมติรับเรื่องแล้วจะเชิญคนใครๆมาชี้แจงอะไรได้ตั้งแต่วันที่25นะอืมค่ะ25มีนานะค่ะมันก็ทำไม่ได้ก็กลับกลับกันหมดเหลือ เหลือไม่พอไงที่จะมีมติการมริการแต่ละท่านท่านก็เป็นสอสเสมือนกันค่ะบางคนยังอ้างว่าผมเป็นสอสสมัยแรกที่คุณคุณอ๋อยจะรู้เรื่องอะจะรู้เรื่องอะไรจะมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าสอสสมัยแรกหรือสสอยู่กินสมัยอยู่ที่จิตสํานึกเราถือว่ามา มันเสียดายนะตั้งแต่วันที่สนะิบแปดเราควรจะมีมติแล้วควรจะออกหนังสือเชิญได้เลยอย่างเงี้ยก็มีมติไม่ได้แต่ละตอนนั้นก็ลำบากแล้วผมเนี่ยต้องโทรขอร้องกันเลยนะขอให้มาประชุมกันหน่อยะนะไม่งั้นเรื่องมันเดินไม่ได้นะครับก็สรุปแล้วโชคดีในวันนั้นก็ครบองค์ประชุมคเราเคยขอมติไว้ตั้งแต่วันที่สิบแปดวไงว่าจะเชิญใครองค์กรใดหน่วยงานใดทางมา ะครับเพราะฉะนั้นวันที่25นะ่ะพอเรียกรู้สึกจะสามหน่วยมาแถลงข้อที่จริงต่างๆแล้วเนี่ยนะให้ข้อมูลแล้วเร,เราก็ไม่ต้องมีมติใช่ไหมเพราะมติเคยเวลาว่าจะเชิญใครมาแต่เราก็บรรจุนะดังนั้นผมก็ต้องดําเนินการประชุมต่อในวันที่หนึ่งหนึ่งเมษาซึ่งในช่วงนั้นก็ปัญหาความรุนแรงของ ไอ้โครนาผมจะทาไงเดียเรื่องนี้มันก็เรื่องเรื่องด่วนนะเราอยากจะสรุปและทำนะครับจะจัดการอะไรกับใครยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ,ะให้มันรวดเร็วที่สุดเลยเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาเรื่องการกักตุนไอ้หน้ากากอน,นามัยที่พยายามที่ต้องกระชากหน้ากากาบุโคคลที่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นใครคนธรรมดาทั่วไปข้าราชการหรือแม้กระทั่งนักการเมืองเพื่อเปิดเผย ให้สังคมได้รับรู้รับทราบาต่างๆก็จะดำเ่ินไปตามกฎหมายก็ทำไงดีก็ต้องหาลือเพราะว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นบุคคลคือคุณอชิะระเลืองวัฒนพงศ์นะหรือผู้ในการสำนักง,งานสุรกากร ท่าเรือลำฉบังผู้ในการสำนักง,งานสุรกากรท่ากาศยาน<อ>นะออสุนภูมิค่ะเพราะเวลาออกมันออกได้ทั้งทั้งเครื่องทั้งทั้งเรือทั้งทาง,งอากาศใช่ไหมะนะแล้วยังมีลฐมตีกระทรวงพาณิชย์นะครับค่ะตัวแทนของกรมการค้าภายในคือเราอธิดบดีนอกจากนี้นก็มีเลขาธิการข้ามการอาหารและยาะเลขาธิการนะออ คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะผู้กาผู้ว่าการ,การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็ตำรวจก็อตอบรับมากหมด่นะโอ้แล้วกรรมธิการไม่ครบอประชุม,มผมเเหนื่อยนะเห็นไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะสิ่งต่างๆที่เราเชิญมาเนี่ยเราก็ต้องการที่ดำเนินให้ถึงที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงบอกว่าเอาละ ไอ้ข้อมูลต่างๆที่หน่วยงานต่างๆที่มาให้ผมเนี่ยนะถึงแม้ว่าจะยังไม่เป็นไปตามรับนูนยังไม่สามารถที่จะมีมติได้แต่ผมก็รวบรวมเป็นข้อมูลในเบื้องต้นไว้ก่อนละและเมื่อสามารถเปิดประชุมได้เนี่ยเราก็ดำเนินการทันทีเลยค่ะเพราะฉะนั้น,น <ะ S 2> สรุปข้อมูลที่ท่านพยายามรวบรวมการกักตุนหน้ากากเนี่ย ปัจจุบันตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในภาวะที่เรียกได้ว่ารวบรวมข้อมูลไว้ก่อนถ้าเกิดว่าคณะกระรมาธิการสามารถที่จะร่วมประชุมกันได้เมื่อ,อไหรเมื่อนั้นพร้อมฟันทันทีคุณต้ชัยที่ปรึกษาผมเนี่ยชี้ให้ดูให้การประกาศกระทรวงพาณิชย์เกี่ยวกับเรื่องกําหนดราคาไข่อะไรย่างเงี้ยนะ <c oughs> ไข่ไก่ไอนนนะไร่เพอออกประกาศวันนี้นะก็ลงประกาศราชกิจจานุเบกษาวันนี้ได้เลย อได้เลยใช่ไหมไม่จําเป็นจะต้องข้ามวันข้ามคืนข้ามอาทิตย์ตนะแต่แต่ว่าประกาศเรื่องหนากากเนี่ยนะครับนะมันมีข้อสังเกตว่าประกาศครั้งแรกนะใช้เวลาห้าวันนะแล้วครั้งที่สองใช้เวลาถึงยี่สิบวันควรจะประกาศในวกิจจจารไม่ใช่ใใช่วงเวลาที่ยังไม่ได้ประกาศเนี่ยนะจะห้าวันจะยี่สิบวันเนี่ยมันมีช่องว่าง คนภายในก็จะรู้ก็จะถือโอกาสกักตุนส่งออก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 ออกันไป่ลยใช่ไหมฮะตามตรงๆเรื่องตีพาณิชคุณจุรินนะ่ะคุณคิดอะไรอยู่คุณทากําลังทําอะไรอยู่ผมก็จะต้องเอาคาตอบตัวนี้ให้ได้ค่ะที่สำนักงานแรงงานก็ยังไม่กล้าไปตรงนี้ผมก็ให้คุณนมชัยขึ้นสไลด์ให้ดูอธิบายเหตุผลให้ฟังคุณไปจะจับทําไมตัวเล็กตัวน้อยอใช่ไหมที่ขายหน้ากาก เกิดราคานะซึ่งความจริงเนี่ยมันต้องพิจารณาประกาศให้ชัดเจนประกาศเขาบอกว่าให้กําหนดราคากลางหน้ากากอนามัยทางการแพทย์เขาใช้อันนี้นะค่ะขายให้ขายได้ไม่เกินสองสองบาทห้าสิบนะหน้ากากอนามัยทางการแพทย์นะครับค่ะขายได้ไม่เกินสองบาทห้าสิบนี่หน้ากากมันเยอะแยะ,ยะ,ยะใช่ไหมยังรู้ใส่เนี่ยค่ะทางการแพทย์หรือเปล่า ไม่ไม่น่าใช่นะอย่างที่ผมถือเนี่ยทางการแพทย์เว่านทีเนี้ยมันต้องเฉพาะทางการแพทย์เท่านั้นเองอต้องราคาสองบาทห้าสิบแต่ถ้านากากอื่นๆมันก็ไม่เข้าแบบที่ลองเลขาผมใส่เนี่ยนะอย่างดีเลยมันไม่ใช่สองบาทห้าสิบหรอกผิดไน่ก็ไม่ใช่น้กกากอันหมาทางการแพทย์เพราะฉะนั้นก็ใหยฝากทางตํารวจไปให้วิเคราะห์ให้ดี อย่าไปจับสเปะสปาเดี๋ยวทำให้ประชาชนก็เดือดร้อนนะครับแต่สิ่งสำคัญที่บอกคุณจากทิปไปว่าเอ้คุณต้องมีความกล้าหาญในการที่จะทำงานนะไม่ใช่ว่าคุณมาเจอนักการเมืองแล้วคุณหยุดหมดในช่วงที่ออกประกาศแล้วยังไม่นำไปลงในราชกิจจาเนี่ยนะสองครั้งเนี่ยคุณไปตรวจสอบเลยว่าช่วงนี้บริษัทหน้าต่างๆหน้าที่ส่งหน้ากากอนามัยไปต่างประเทศมีกี่บริษัทส่งออกไปจํานวนเท่าไหร่ในช่วงเนี้ย ตัวเลขมันขึ้นสูงมากนะนะไ,ไอช่วงนี้นะเป็นจังหวะที่ช่วยโอกาสหากินบนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนใช่ไหมซึ่งทั้งนักการเมืองทั้งผู้รับผิดชอบจะต้องรับผิดชอบนะทั้งต่างอายาต่างการเมืองอะไรต่างๆและจริงๆนะนายกรัฐมนตรีคว่คูเดี๋ยวต้องรับผิดชอบด้วยถามว่าเมื่อเมื่อคุณก็รู้แล้วคุณตัดสินใจทําอะไรคุณตัดสินใจเพียงว่า เอางานของกระทรวงพาณิชย์ไปให้กระทรวงมหาดไทยทําเหรอ,อคุณตัดสินใจได้แค่นี้เหรอนะแล้วคุณก็ไม่ทําอะไรต่อะนะครับมันถูกต้องเหรอถามแนวความคิดในตัวท่านเองท่านคิดว่าเหมาะสมแล้วหรือ,อยังคะคือตอนนี้ถ้าเราดูสิตินะการเจ็บการตายการแพร่ระบาดต่างๆในประเทศเราเนี่ยมันมมีมากขึ้นใช่ไหมถึงแม้ตัวเลขจะไม่ไปเทียบกับอิตาลี นะ <America. S 1> อเมริกาหรือประเทศในยุโรปต่างๆอะไรแต่เรามันไม่มีความจะเป็นเนี่ยที่จะต้องให้มันตัวเลขเพิ่มเงองขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลเพิ่งจะมาตื่นมารีบนะจัดตั้งนะศูนย์อำนวยการเพื่อที่จะป้องกรรันและปราบปรามโรคระบาดต่างๆเหล่า,านี้กนะ็อ,ออกมาตรการต่างๆข้อกําหนดต่างๆผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ชาไปหน่อยคะนครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะ เนี่ยรัฐนูลผมหยิบมาเลยเนี่ยนะครับมาตรา47นะบุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับการป้องกันนะและรักษาโรคติดต่อนะครับจากรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนี่รัฐนูล60นะออกในสมัยรัฐบาลเนี่ยะ,ะคือถ้าเป็นเรื่องโรคติดต่อ COVID, โควิดโรคติดต่อไหมโรคติดต่อค่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็มีหน้าที่ทั้งป้องกันและรักษา โดยไม่เ <One> ส <input> ีย <Unter> ค่าใช้จ่ายแล้วเดี๋ยวนี้รัฐบาลทำได้ไหมเห็นมีแต่ข่าวว่าถ้าผู้ติดโควิดไปตรวจรักษาอะไรแล้วแล้วติดเชื้อเนี่ยจะสามารถเขาเรียกว่าอะไรคะใช้ให้เงินได้คือคือไม่ต้องเสียเงินแต่ทีนี้เนี่ยข่าวสารแบบนี้พูดตรงๆว่าสับสนไม่รู้ว่าแท้จริงเราจะทาได้หรือไม่ไม่จริงทําไม่ได้ทําได้ไงหรอก็รัฐไม่มีเงินก็ใช่ไหมฮะค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยนะ าเป็นโรคติดต่ออย่างเงี้ยนะรัฐ<ะ>ต้องดําเนินการอา้าวใครอยากจะตรวจโควิดมีไม่มีสมมติวันเนี้ยที่ไหนต้องเดินเข้าไปที่โรงพยาบาลมาตรวจโควิดคือการรักษาต้องฟรีทั้งหมดทั้งกดถามว่าเมือ่อรัฐออกเรื่องนู่นมานี้แล้วออกมาทําไมออกมาแล้วต้องทําให้ได้ใช่ไหมฮะนี่การจะทําให้ได้เนี่ยมันต้องอาศัยงบประมาณเราดูอย่างช่วงเนี้ยเห็นไหมจะต้องรัฐมาขอรับบริจา ค่ะนะหนึ่งสองจะขอกู้เงินละแสดงว่าเงินไม่มีค่ะจะขอกู้เงินสามตอนนี้ยังไม่ต้องขอกู้เงินเนี่ยนะงบประมาณที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยถามว่างบกลางเนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ยพรวาพุ่งมาเพิ่งผ่านไปโยก,โยกเห็นบอกงบประมาณงบกลางเหลืออยู่จากห้าแสนล้านหรือเหลืออยู่แสนเก้ามันไปไหนค่ะ ไม่ไปใช้ก่อนได้ไงอะ่ะงบยังไม่ไปออกเลยรัฐบาลไปทําโครงการแผนง,งานไปว่าจ้างคนนู้นบริษัทนู้นบริษัทนี้ทํางานแล้วนะล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วเราถึงได้งบม,มาแล้วก็รีบเงินเข้าไปจ่ายนี่นมันถูกที่ไหนเดี๋ยวผมต้องเรียกตรวจสอบหลังจากเปิดสภาประชุมได้แล้วรัฐบาลทุจริตไหมเรื่องงบกลางเนี่ยใช่ไหมจริงจงแล้วนะถ้า เป็นรักบริหารและซื่อสัตย์จริงจริงตอนนี้นะการที่ว่าจะไปทําที่นู่นนี่อยู่อำนาจของนายกเนี่ยมันจะต้องทุ่มลงมาทั้งหมดเพื่อไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนจะต้องไปตรวจรักษาฟรีเนี่ยตามรัฐนูนมาตราสี่เจ็ดไอ้ที่ไปกู้เงินเพราะอะไรเพราะไม่มีเงินใช่ไหมค่ะคนเราไม่มีถึงไปกู้ใช่ไหมใช่ค่ะแต่ถ้าถ้ามีเก็บไว้เป็นไงก็ไม่ต้องกู้ค่ะก็นํามาใช้ได้ค่ะเพราะฉะนั้นจึงย้อนกลับไปใช่ไหมถึงย้อนกลับไป ว่าห้าหกปีที่คุณไปยุตเป็นนายุมนตรีเนี่ยนะถ้าคุณบริหารงบประมาณเป็นนะคุณมีเงินเหลือ,อยเยอะแยะเลยแต่กลับไม่เป็นคุณกลับไปถลงุงแล้วขอขอกู้ขอกู้ขอก,ขอกู้เพิ่มขึ้นมานะเป็นในกองทัพสามทัพพวกคุณเนะี่ยโอ้โหเวยส,สุกกันมาหกเจ็ดปีอ,อยากจะได้อะไรก็ได้อยากจะซื้ออะไรก็ซื้องบ<ะ>ประมาณเอารัฐเอาเปรียบสวย่วนราชการอื่นๆก็หมดใช่ไหมคนอื่นก็เดือดร้อน ไม่มีงบประมาณจะใช้พอจะเราุดช่วยเหลือประชาชนในการตรวจโควิดนะโอ้โหทหารแต่งตัวไว้อย่างเท่เลยชุดไม่รู้ราคาเท่าไหร่ค่ะนะตัดภาพกลับไปที่คุณหมอใช่ไหมแต่พอดูที่หมอโอ้โหยาจกเหลือเกินผู้มีหน้าที่โดยตรง๋อแย่ายาจกเหลือเกินนะสวมใส่ชุดอะไรไม่มีค่ามัมีราคาบางท่านเอาเสื้อกันฝนนะคะมาใส่เห็นในโซเชียลที่เขาเอามาโพสตกันนะคะผู้สนับสนุน คุณหน่วยงานอื่นที่จะช่วยช่วยกระทรวงสาธารณสุขช่วยหมอช่วยอะไรเงี้ยอย่าง,ยงตำรวจนะตามด่านาต่างๆที่ต้องไปหน่วยงานอื่นๆที่ต้องไปช่วยอะไรต่างๆนะไม่มีงบประมาณเลยเลยต้องช่วยตัวเองอีกด้วยําไปะนะครับผมเรียนตรงว่าเวลารัฐบาลน,นะประกาศให้พี่น้องประชาชนบริจาคเ่ยนะความจริงด้วยจิตใจของผมเนี่ยผมก็อยากจะช่วย แต่ถ้าเห็นการทำงานของรัฐบาลอย่างนี้แล้วผมไม่สนับสนุนนะเพราะอะไรเพราะช่วยไปแล้วคุณก็ไปทุจริตกันแต่ก็เห็นกลับเห็นการทำงานของรัฐบาลเนี่ยมันถลุงงบกันหน้าดูใช่ไหมค่ะนะเพราะฉะนั้นหกเจ็ดปีต่างเนี้ยมันสแสวงหาผลประโยชน์ทุจริตกันเยอะแยะนะครับแล้วเนี่ยนะพอได้งบมามาอย่างนี้ก็ถลุงมันไปเห็นไหมแต่ก่อนโอ้โหชิมชอบใช้แจกให้ไปเที่ยววันปีใหม่วันสงการ แจกจะแจกแจกเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ตนเองทั้งนั้นเพื่อตั้งขั้งหน้านะจะได้พี่น้องประชาชนจะได้เลือกจะแจกตั้งใจจะแจกแล้วพอมีโรคระบาดเข้ามาตายแล้วแจกกูไม่มีเงินแล้วไปแจกไม่ได้ตอนนี้จําเป็นจะต้องแจกแล้วนะคุณแจกเท่าไหร่นะถ้ามีเงินนะคุณแจกประชาชนเท่าไหร่เนี่ยรักษาไปตามรัฐธรรมนูญที่คุณออกมาเนี่ย ที่จะต้องดูแลแล้วพี่น้องประชาชนในการป้องกันและรักษาโรคติดต่อโดยไม่เสียค่าคุณใช้เลยเต็มที่เลยผมสนับสนุนนี่แหละ,ะการบริหารประเทศที่มันคิดแต่ประโยชน์ตัวเองเป็นอย่างเงี้ยน,นะแล้วณถึงวันนี้เวลานี้ท่านอยากจะเสนอแนะอะไรกับรัฐบาลไหมคะหรือว่าอยากจะพูดอะไรบ้างไหมคะผมพูดไปเขาไม่ฟังหรอกนะไม่ต้องพูดหรอกเพราะพวกนี้ก็ถือว่าเ็มีอำนาจ เราเคยเป็นข้าราชการอยู่ในระบบระเบียบนะฮะแต่พอเข้ามาเป็นเป็นผู้แทนเนี่ยนะจะเอาเสียงส่วนใหญ่อย่างเดียวค่ะนะเสียงส่วนใหญ่พวกมากลากไปคุณกิดูเนี่ยบอกว่ารัฐมนตรีเขาเนี่ยเคยติดคุกมาผมอุตสาห์ไปเอาคำพิพากษาของศาลมาได้แล้วค่ะก็ยังเฉยตัวคุณเองถวายสัตว์ไม่ครบคุณรับหน้าที่ไม่ได้ แถลงนโยบายไม่ได้บริหารประเทศไม่ได้ยังหน่าได้ทํากันอยู่อย่างงี้นะ <c oughs> หมายความว่างไง <ฮะ S 1> ใช่ไหม <c oughs> เดี๋ยวผมก็ต้องว่าไปตามกฎหมายแล<ฮ>ะนะ <c oughs> นะครับเพราะคุณทําผิดตําหนูด,ดังนั้นแล้วท่าน <c oughs> คิดว่าจากนี้ไปเนี่ยมีมุมมองว่าอนาคตประเทศไทยจากนี้ไปอะ่ะอย่างน้อยสามเดือนหกเดือนนี้จะเป็นไปยังไงคะสามถึงหกเดือนเนี่ยนยีไ่ไม่ต้องทําอะไรแล้วหลักก็ต้องมาดั้งแก้ปัญหาเรื่องโรคระบาดเนี่ยนะครับ โอเคผมก็เอาใจช่วยแล้วผมก็จะช่วยในสิ่งที่เฉพาะที่จําเป็นนั่นเองใช่ไหมผมไม่ใช่รัฐบาลผมไม่มีอำนาจรัฐสิ่งที่ผมที่ช่วยก็คือต้องใช้เงินตัวเองอย่างเดียวเอาเป็นว่าพูดคุยกันพอสมควรแล้วค่ะ<ม>อยากจะให้ท่านได้ฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนหรือว่าแฟนเพจนะคะที่คอยติดตามสถานการณ์ของทั้งพรรคเสรีนิมไทยของทั้งคณะกรรมการปรปรชและก็ของตัวท่านเองด้วยครับ ก็คือขอให้มั่นใจว่านะเราทำงานการเมืองโดยสุจริตจ,จริงๆไม่ใช่สุจริตด้วยปากด้วยวาทกรรมนะครับเพื่อนก็ขอให้พี่น้องประชาชนยึดมั่นนะครับและมั่นใจในพรรคของเรานะครับเราไม่ได้เล่นการเมืองแบบนักการเมืองทั่วไปเนี่ยเพิ่งตั้งพรรคขึ้นมาเพิ่งทํางานการเมืองครั้งแรกแล้วก็ยืนยึดมั่นในผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและเะเทศชาติเป็นหลักนะ จะได้ผู้แทนเท่าไหร่แค่ไหนก็เท่านั้นนะจะเป็นอะไรก็เป็นไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นนะครับไม่ใช่ว่าเร่นการเมืองแล้วจะต้องเป็นนู่นเป็นนี่หาผลประโยชน์หรือไม่ใช่ะนะครับเรามาทําให้พี่น้องประชาชนจริงๆนะครับจะทัดการดูแลให้ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน่สวนช่วงนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้ระมัดระวังป้องกันตัวนะครับ ในเรื่องโรคระบาดนี้รัฐเขาจะออกมาตรก,การยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าก็ต้องคิดอะที่จะทาให้ให้มันดีใช่ไหมให้ดีขึ้นต้องให้พี่น้องปรนะชาชนร่วมมือกับทางรัฐด้วยก็แล้วกันนะครับค่ะนะแล้วดูแลสุขภาพตัวเองนะสิ่สำคัญก็คือนะให้รู้จักออกกําลังกายนะครับออกกำลังกา,นะออก,กายให้สุขภาพร่างกายมันแข็งแรงนะครับมันจะเป็นภูมิต้านทานที่จะป้องกันโรคได้ แล้วเขามีมาตรการอะไรก็ขอให้ร่วมมือกับรัฐเขานะครับค่ะอันนี้ก็เป็นการฝากฝังถึงพี่น้องประชาชนนะคะแฟนเพจแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบติดตามท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กันอย่างมาต่อเนื่องก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะรักษาเนื้อรักษาตัวแล้วก็ปลอดภัยไร้จากโรคภัยไข้เจ็บนะคะวันนี้ดิฉันเกษริเรืองกาจนะเสรและท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวสลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ